คือเวลาเราดูหนังไซไฟเนอะพวกเรื่องเอเลี่ยนเรื่องสิ่งมีชีวิตต่างดาว มันก็อดคิดไม่ได้นะคะว่าถ้ามองในมุมฟิสิกส์จริงๆเนี่ยการตามหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกนี้มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนกันนะ วันนี้เราเลยจะมาคุยเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ ลองสำรวจแนวคิดกับเครื่องมือทางฟิสิกส์ที่เขาใช้หากันจริงๆ อิงจากบทความฟิสิกส์ของการค้นหาชีวิตต่างดาว มาดูกันว่าหลักการหรือว่าเทคโนโลยีเบื้องหลังมันเป็นยังไง คำถามมันใหญ่มากเลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาเริ่มประเมินความเป็นไปได้ยังไงคะ เหมือนเคยได้ยิน คุ้นๆเรื่องสมการเดรกอะไรแบบนี้
อ๋อ ใช่ครับ สมการเดรกคือดรแฟรงค์เดรกเสนอไว้ตั้งแต่ปี 1961 นู่นเลยครับ มันเป็นเหมือนกรอบความคิดมากกว่านะ คือพยายามจะประมาณว่าในกาแล็กซีเราเนี่ยน่าจะมีสักกี่อารยธรรมที่แบบสื่อสารกันได้ มันก็จะแยกเป็นปัจจัยย่อยๆ ครับ เช่น มีดาวฤกษ์เกิดใหม่เยอะไหม ดาวพวกนั้นมีดาวเคราะห์หรือเปล่า แล้วดาวเคราะห์อยู่ในโซนที่เหมาะสมไหม มีชีวิตเกิดได้ไหม และชีวิตนั้นฉลาดพอจะส่งสัญญาณได้นานแค่ไหนอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ คือแยกเป็นส่วนๆ ให้คิดตามได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ แต่ประเด็นคือค่าหลาย ๆ ตัวในนั้นน่ะ เรายังไม่รู้เลยจริง ๆ นะครับ ตอนนี้เลยคำนวณตัวเลขเป๊ะๆออกมาไม่ได้หรอก
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่มันก็มีประโยชน์มากนะ คือมันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์รู้ว่าต้องไปโฟกัสตรงไหน ต้องพัฒนาเทคโนโลยีอะไรเพื่อหาคำตอบให้แต่ละส่วนของสมการนั่นแหละครับ ก็เป็นการชี้นำการค้นหาที่ดี
เข้าใจแล้วค่ะ ถึงจะยังไม่รู้ค่าแน่ชัด แต่ก็เป็นเหมือนแผนที่นำทางเนอะ แล้วพอมีแนวทางแล้ว เครื่องมือหลักๆ ที่ใช้ตอนนี้ ก็คงเป็นพวกกล้องโทรทรรศน์อย่างฮับเบิลหรือตัวใหม่เจมส์เว็บใช่ไหมคะ ที่ใช้หาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะโดยเฉพาะที่อยู่ในเขตที่อยู่อาศัยได้
ใช่เลยครับ กล้องพวกนี้สำคัญสุด ๆ เลย ไอ้เขตที่อยู่อาศัยได้หรือ habitable zone เนี่ย ก็คือบริเวณรอบดาวฤกษ์ที่อุณหภูมิมันพอดีพอดีอะครับ ไม่ร้อนไป ไม่หนาวไป
พอดีที่ว่านี่คือพอให้น้ำเป็นของเหลวได้
ถูกต้องครับ พอให้น้ำคงสถานะของเหลวบนพื้นผิวได้ ซึ่งสำหรับชีวิตแบบที่เรารู้จักบนโลกเนี่ยน้ำสำคัญมาก แล้วที่เจ๋งกว่านั้นคือกล้องพวกเนี้ยโดยเฉพาะเจมส์เว็บเนี่ยมันวิเคราะห์ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์พวกนั้นได้ด้วยนะ
โห วิเคราะห์บรรยากาศดาวที่อยู่ไกลขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อมองหาสิ่งที่เรียกว่า biosignatures
Biosignature
ครับ คือร่องรอยทางเคมีที่อาจจะบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ เช่นแบบว่าเจอทั้งออกซิเจนกับมีเทนในปริมาณที่ไม่น่าจะเกิดเองตามธรรมชาติได้ มันอาจจะมาจากกระบวนการของสิ่งมีชีวิตก็ได้อะไรทำนองนั้นครับ
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าตื่นเต้นมากค่ะ แต่นอกจากการมองหาดาวเคราะห์แล้วก็มีอีกวิธีที่เน้นรอฟังใช่ไหมคะ คือโครงการเซตี้ที่ใช้กล้องโทรทรรศน์วิทยุดักฟังสัญญาณ อันนี้ต่างจากแบบแรกยังไงคะ
ครับ SETI หรือ Search for Extraterrestrial Intelligence เนี่ยเขาเดิมพันอีกแบบ คือคิดว่าถ้ามีอารยธรรมต่างดาวที่พัฒนามากๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะส่งสัญญาณออกมาเองก็ได้ อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
สัญญาณวิทยุ
ส่วนใหญ่เน้นสัญญาณวิทยุครับ เพราะมันเดินทางในอวกาศได้ไกล แต่ความท้าทายหลักเลยคือ จักรวาลมันมีสัญญาณรบกวนตามธรรมชาติเยอะมาก เยอะมากๆเลย การจะแยกแยะว่าอันไหนเป็นสัญญาณจากเอเลี่ยนจริง ๆ อันไหนเป็นแค่สัญญาณรบกวนเนี่ย ยากสุดๆครับ เหมือนพยายามฟังเสียงกระซิบในพายุเลย
อืม ยากจริง ๆ ค่ะ ทั้งสองวิธีก็ยังดูไม่มีหลักฐานชัดเจนเนาะ ทีนี้ถ้ามองไปในหนังไซไฟบ่อยๆ เราจะเห็นเรื่องการเดินทางข้ามดวงดาวแบบ Warp Drive อะไรพวกนี้ ที่อ้างทฤษฎีของไอน์สไตน์ด้วย อันนี้ในทางฟิสิกส์จริง ๆ มันพอจะมีเค้าบ้างไหมคะ หรือว่าเป็นแค่จินตนาการไปเลย
Warp Drive นี่เป็นอะไรที่ท้าทายมากครับ คือตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนี่ย เราเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงโดยตรงไม่ได้ แต่แนวคิด Warp Drive มันเลี่ยงกฎนั้นนิดหน่อย
เลี่ยงยังไงคะ
คือแทนที่จะให้ยานเคลื่อนที่เร็วมากๆ ผ่านอวกาศนิ่ง ๆ แนวคิดนี้คือการใช้พลังงานมหาศาล รูปแบบพิเศษมาก ๆ ที่เรายังไม่รู้จักเลยนะ มาบิดหรือหดปริภูมิเวลา space time ข้างหน้ายาน แล้วก็ขยายมันออกข้างหลังยาน
อ๋อ เหมือนสร้างฟองอากาศรอบยาน เราให้ฟองนั้นเคลื่อนที่
ประมาณนั้นครับ ตัวยานเองไม่ได้เคลื่อนที่เร็วกว่าแสงเทียบกับปริภูมิเวลาที่อยู่รอบๆ ตัวมันในฟองนั้น แต่ตัวฟองน่ะเคลื่อนที่เทียบกับอวกาศภายนอกได้เร็วกว่าแสงทำให้ดูเหมือนเดินทางได้เร็วมาก
ฟังดูสุดยอดไปเลย แต่ก็ยัง
ใช่ครับ ตอนนี้มันยังเป็นแค่แนวคิดทางทฤษฎีที่ซับซ้อนมากๆ มาก ๆ ต้องการพลังงานในรูปแบบที่เราไม่เคยเจอเลย แต่มันก็ชี้ให้เห็นปัญหาใหญ่สุดของการเดินทางระหว่างดาวคือ ระยะทางมันไกลมากจริง ๆ เทคโนโลยีปัจจุบันยังไปไม่ถึงแน่นอนครับ
เข้าใจเลยค่ะ จากเรื่องเทคโนโลยีล้ำๆ ขอกลับมาที่คำว่าชีวิตเองบ้างค่ะ คือเรามักจะคิดถึงชีวิตแบบโลกเราเนอะใช้น้ำมีคาร์บอนเป็นหลัก แต่ในจักรวาลกว้างๆเนี่ย เป็นไปได้ไหมคะว่าชีวิตอาจจะมาในรูปแบบอื่นเลย ไม่เหมือนเราเลย
อันนี้สำคัญมากครับในการค้นหา คือเราต้องเปิดใจให้กว้างมากๆ คำว่าชีวิตเนี่ย มันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่แบบที่เราคุ้นเคยก็ได้
เช่น
เช่นอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่ใช้ธาตุซิลิคอนเป็นโครงสร้างหลักแทนคาร์บอน หรืออาจจะอยู่ในทะเลสาบมีเทนเหลวแบบบนดวงจันทร์ไททัน หรือใช้แอมโมเนียเหลวเป็นตัวทำลายแทนน้ำก็ได้ครับ คือถ้าเรายึดติดกับนิยามเดียวของเราเองเนี่ย เราอาจจะมองข้ามอะไรไปเลยก็ได้
จริงด้วยค่ะ สรุปแล้วการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวในมุมฟิสิกส์นี่ มันซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยแง่มุมน่าสนใจนะคะ ตั้งแต่การใช้สมการเดรกเป็นกรอบคิด การใช้กล้องโทรทรรศน์ไฮเทคหา biosignature การดักฟังแบบ SETI ไปจนถึงแนวคิดที่ดูเหมือนไซไฟอย่าง Warp Drive หรือการเปิดใจให้ชีวิตรูปแบบอื่น แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีคำตอบชัดๆ ก็ตาม
ถูกต้องครับ มันคือการเดินทางที่ผสมผสานกันระหว่างความรู้ทางฟิสิกส์ เทคโนโลยี และก็ความอยากรู้อยากเห็นพื้นฐานของมนุษย์เรานี่แหละครับ เพื่อพยายามจะเข้าใจว่าเราอยู่ที่ไหนกันแน่ในจักรวาลอันใหญ่นี้ การค้นหาอาจจะยังต้องใช้เวลาอีกนาน แต่ทุกๆ ความก้าวหน้ามันก็ทำให้เราเข้าใจจักรวาลมากขึ้นเรื่อยๆ
และคำถามสำคัญที่บทความเขาทิ้งท้ายไว้ชวนให้เราคิดต่อจริงๆอะค่ะว่าท่ามกลางความเวิ้งว้างกว้างใหญ่ของจักรวาลนี้เนี่ย มันจะเป็นไปได้จริง ๆ เหรอที่เราจะอยู่กันแค่ลำพัง